ไปเดี๋ยวนะโอริว ข้างโน้นไหม
วันจ่ายวันเที่ยวก็วานไปนะครับแต่แน่นอนทุกเทศกาลนะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราให้ความใส่ใจความสนใจกับทุกเทศกาลอยู่แล้วนะครับแน่นอนในช่วงเทศกาลตรุษจีนหรือว่าปีใหม่จีนนะครับพี่น้องคนจีนทั่วโลกหรือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับก็เป็นวันสำคัญนะครับช่วงหนึ่งเป็นเทศกาลช่วงหนึ่งนะครับเป็นซื้อไหว้จ่ายเที่ยวนะครับซึ่งวันนี้วันที่ 21 มกรานะครับตรงกับวันไหว้นะครับหลายคนก็จะไปนะครับไป มอบสิ่งดีๆนะครับให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือแน่นอนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราถือโอกาสนี้ส่งมอบสิ่งดีๆนะครับให้กับนะครับลูกค้าและก็ FC ทุกท่านที่มาซื้อรถกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เพราะว่าในช่วงของวันที่ 20 21 22 นะครับนะวันซื้อวันไหว้วันเที่ยวเนี่ยนะครับเราก็วันจ่ายนะครับจ่ายไหว้เที่ยวเนี่ยนะครับเราก็จะมีการส่งมอบรถประมาณเกือบ 20 คันนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันไหว้ตรงกับวันเสาร์ที่ 21 มกราคมเราก็จะมีการส่งมอบรถ อันนี้คือชุดแรกนะครับชุดแรกแล้วก็ชุดที่ 2 ที่จอดเตรียมอยู่ชุดแรกก็ส่งมอบประมาณเที่ยงนะครับชุดที่ 2 ประมาณช่วงบ่ายนะครับเราก็จะมีการจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมเป็นโปรโมชั่นเดิมทีเราก็มีให้ลูกค้าทุกเคสอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในช่วงเทศกาลเองเราก็จะเพิ่มเข้ามานะครับเป็น 2 เท่านะครับแน่นอนเรามี เขาเรียกว่ามีการส่งมอบนะครับอย่างชุดเซตแรกก็จะเป็น ผลไม้แห่งความโชคดีนะครับจัดเซตให้กับลูกค้าและก็นะครับการดูแลหลังการขายนะครับแพ็กเกจการดูแลการขายจากเดิมที่เรามีหรือว่ามีซื้อหรือว่ามีแถมเนี่ยปกติเราให้ลูกค้าอยู่ 1 ปี นะครับแต่ลูกค้าที่รับรถในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับทำสัญญาในช่วงนี้นะครับเพิ่มเป็น 2 ปีนะครับหรือ 730 วันเต็มๆนะครับหลังจากที่รับรถไปนะครับดูแลการขายอันนี้เราแถมให้กับลูกค้านะครับแล้วก็มี โปรโมชั่นนะครับบางท่านที่เดินทางมาไกลนะครับก็จะมีเติมน้ำมันให้นะครับหรืออยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับก็แวะมาทานข้าวด้วยกันแล้วก็มีนะครับของ แถมมากมายนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราจัดให้แล้วก็มาดูกันหน่อยว่าวันนี้ชุดแรกนะครับชุดแรกที่เราจะส่งมอบในวันไหว้นะครับคือวันเสาร์เนี่ยนะครับอย่างเซตแรก นะครับเซตแรกก็จะเป็นรถเล็กหน่อยนะครับเป็นรถเล็กนะครับเป็น Mazda 2นะครับ Sky Active นะครับมี Honda City จริงๆตั้งโบให้สวยมากนะลมมันแรงนะครับมี Honda City นะครับก็ Mazda FC จากอุบลราชธานีนะครับ City ก็มาจากศรีสะเกษนะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ดีนะคะขวัญก็มีความยินดีนะคะ ที่จะมอบรถคันใหม่นะคะสำหรับนี่เลยเจ้าของคนใหม่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ขวัญมีโปรโมชั่นเด็ด ๆ ให้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของเจ้าของรถคันใหม่ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการที่รับรถวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
แล้วก็เห็น รถสวยๆ คนขายก็สวยนะครับ บริษัทก็ใจดีนะครับ ที่มี แคมเปญอะไรเยอะแยะนะครับ ให้มอบกับลูกค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ
ค่ะ ก็คือขั้นตอนการออกรถง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
ตัดสินใจยากไหมคะที่จะเลือกรถคันนี้
ไม่เลือกเลยครับ
ไม่เลือกเลยใช่ไหมเซลล์จัดการ
เพราะว่าทุกคันสวยหมด
<laughs> ทุกอย่างสวยหมดนะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะขวัญมีแคมเปญดีๆนะคะ ที่ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ จะได้อะไรบ้างมาเลยค่ะ ในส่วนนะคะตัวนี้นะคะขวัญก็จะมีในการแพ็กเกจนะคะ บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะคะ กรณีรถเสียรถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดเหตุฉุกเฉินนะคะ ใช้ได้ทั่วไทยไม่จำกัดครั้งนะคะ ปกติแล้วนะคะ เราจะให้ลูกค้า 1 ปี แต่มาวันนี้นะคะ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ใจดีมากเลยค่ะ ให้ไป 2 ปีเลยนะคะค่ะ และยังไม่พอนะคะ ลูกค้าท่านนี้ VIP จริงๆเลยค่ะ ขวัญก็เลยอยากมอบความสุขให้ลูกค้านะคะ ด้วยบัตรเติมน้ำมันฟรีด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ซื้อรถกับขวัญนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แคมเปญนี้ถ้าหากใครอยากได้แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ ซื้อกับเซลล์พาขวัญนะคะ รับรองว่าคุณจะได้ของเขาเรียกว่าอะไร ได้ทั้งใจนะคะ ได้ทั้งการบริการนะคะ รับรองจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับฟัง รับดู <laughs> กำลังดูอยู่ณตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้า ก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำความเจริญรุ่งเรืองในที่หน้าที่การงานขนเงินขนทองเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ Jazz SV ตัวนี้นะครับเดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะครับ และก็เป็น Chevrolet Trailblazer นะครับเป็น PPV นะครับลูกค้าก็เป็น FC ที่ติดตามช่องเรามานานนะครับนะเป็นลัสเต็กอยู่ในจังหวัดอุบลนี่แหละนะครับ และก็ Ford Everest ตัวท็อปนะครับตัวท็อป 2.0 Titanium Plus ตัวนี้เป็นตัวท็อปเป็นมือ 2 แล้วก็คือตัวก่อน Next Gen นะครับนี่ก็เป็น FC จากวารินชำราบนะครับนี่คือ บรรยากาศที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวจะดูรอดูไลฟ์สดอีกทีนึงแต่ผมแจ้งข่าวบอกกล่าวกันว่าในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนนะครับทางมงคลเซ็นเตอร์เองนอกจากที่เราดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะครับเราดูแลเพิ่มเป็น2เท่านะครับเป็น2เท่าลูกค้าที่เดินทางมาไกลเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้นะครับมีของแถมมากมายมีสิ่งของมงคลที่เป็นมงคลในช่วงตรุษจีนนี้มีให้นะครับและก็ดูแลหลังการขายนะครับแพ็กเกจดูแลหลังการขาย2 ปีเต็มทั่วประเทศไทยนะครับยกหูตอนไหนดูแลตอนนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เรามอบให้นะครับกับลูกค้าที่มา ซื้อรถนะครับมาซื้อรถมาทำสัญญามาจองรถนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปี 2566 นี้นะครับแล้วเจอกันในไลฟ์สด สวัสดีครับ